เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของเกม Pokemon Sacred Gold นะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรนะฮะกลับมาแล้วนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ฝ่าฟันเหล่าแก๊งล็อกเก็ตนะครับ มาจนถึง Safari Zone นะครับ ใน อี พี นี้เดี๋ยวเราจะ ไปจับโปเกมอนนะครับใน Safari Zone กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าใน Safari Zone น่ะ มันจะแบ่งเป็นโซน หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบภาคกันก่อนนะครับ แต่ว่า สำหรับในภาคนี้เนี่ย มันไม่แบ่งโซนนะครับ นั่นแปลว่าเราจะจับโปเกมอนใน Safari Zone เนี่ยได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นตัวไหนนะครับ มีบอลให้ สามสิบ ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนละกันว่าโซน Safari Zone เป็นยังไงฮะ นี่เป็นอย่างนี้ มันไม่มีเลขโซนแบ่งนะครับ มันเป็นเป็นพื้นที่พื้นที่ไปเลย นี่ก็เป็นทางฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรตอนออก เออตะวันตกเฉียงใต้ อันนี้เป็นตะวันตกนะครับ ฝั่งที่ตะวันตกนะ ประมาณนี้ เนี่ยมันเป็นพื้นที่เดียวหมดเลยนะครับสำหรับ Safari Zone เพราะงั้นเราก็เลยตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะจับได้สักสี่ตัวนะครับ คิดว่าโซนละหนึ่งตัว แต่กลายเป็นว่ามันเชื่อมถึงกันหมด อ่า อันนี้โซนตะวันออกเฉียงเหนือ ตรงนี้ โอเค เอาเป็นว่า เราจะ เอาแถวๆนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ มาดูกันครับว่า หนึ่งตัวที่เราจะจับ จะเป็นตัวอะไร ซึ่งบอกก่อนนะครับสำหรับกฎในการจับโปเกมอนใน Safari Zone เนี่ย มันจะจับค่อนข้างยาก บางตัวอาจจะจับทีเดียวไม่ได้ บางตัวอาจจะหนีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจับจนกว่าจะได้ตัวแรกที่เราจับได้นะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่เราจับไม่ได้เราก็พยายามจับไปเรื่อยจนกว่าจะจับได้ นั่นเองนะครับ อ่ะ โดยที่ผมจะไม่ใช้อะไรเลยนอกจากบอลนะครับ มี สามสิบ ลูก ถ้าภายใน สามสิบ ลูกจับไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะฮะ โอเค มา ดูกันก่อนครับ อ่ะ เริ่มจากโซนนี้แล้วกัน ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนโซน ออกมาเป็น อ๋อ เอาจริงๆนะ นกเราก็มีแล้วอ่ะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ แต่ได้ก็โอเค อ่า โอเค ก็ปาบอลไปห้าลูก สุดท้ายจับไม่ได้นะครับ หนีนะครับ เอ้โอเค อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนโซนฮะ เมื่อกี้นี้เราห้าลูกจับไม่ได้ ตอนนี้เหลือโควต้าอีกยี่สิบห้าลูกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูโซนตรงกลางกันฮะ ขอเด็ดๆสักตัวได้ไหม เป็น และคอย ว้าว เอาละครับ ตัวนี้ ขอให้ได้ Yes และนี่คือสมาชิกใหม่ของเรานะครับกับแรคอยนะ อ่าตั้งชื่อว่าบอยแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็จบไปสำหรับภารกิจจับโปเกมอนใน Safari Zone นะครับ เดี๋ยวเราจะไปบุก ยิม เหล็กกันนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับยิมนี้นะครับผมอาจจะต้องมีการ จัดทีมกันใหม่สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย หลักๆนะครับยิมเนี้ยจะใช้โปเกมอนประเภทเหล็ก ดินแล้วก็หินนะครับก็ไม่แน่ใจว่าในใน ในภาคของ Sacred Gold เนี่ย มันจะมีตัวอะไรที่มาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้านาวเนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุบินมันอาจจะโดนท่าหินที่โจมตีแรง เพราะงั้นก็อาจจะมีแค่ปีเตอร์ นะครับมีบัวขาวที่น่าจะสู้ได้นะครับมี อืมเวฟกับอีเดนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า จะจะจะไหวไหมนะครับผมจะเอาแม็กกี้เลยแหละนะครับมาลองดู เป็นมังกร แทนน้านาวไปก่อนส่วนตัวอื่น ผมยังค่อนข้างที่จะจะไว้ใจอยู่พอสมควรนะว่าน่าจะไหวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่เราเข้าไป สู้กับหัวหน้ายิมกันเลยฮะ โอเคครับก็ตอนนี้ผมเก็บเลเวลมาเรียบร้อยแล้วนะครับแม็กกี้เลเวล สี่สิบเอ็ดนะครับปีเตอร์มาสี่สิบแล้วก็ดอนสี่สิบนะครับบัวขาวสี่สิบหกเอเดนสี่สิบเอ็ดเวฟสี่สิบห้าไม่ได้เก็บเพิ่มนะเก็บเพิ่มแค่สามตัวนะครับอ่ะ โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไป บุกตะลุยยิมเหล็กกันนะฮะ มาดูซิว่ายิมนี้จะโหดขนาดไหน เดี๋ยวเรามา ดูกันครับว่าจะรอดไหมนะครับ จัสมินนะครับเป็นหัวหน้ายิม เหล็ก เอาละครับได้เวลาระทึกแล้วนะครับ สาวน้อยคนนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราหรือเปล่าแน่นอนครับโปเกมอนสุดแกร่งหกตัวครับตัวแรกโอ้ โอ้ my god มันส่งเหล็กมาครับ อืม ตะก้อนเบสไปก่อนครับลมหายใจมังกร เข้าไหม อ้า ไม่เข้า อู้ กัดครับ ฟิน กัดอีกทีครับ โหมัน มันอึดมากครับ คือ ยิมเนี้ยมันจะง่ายถ้าหากว่าเรามีโปเกมอนไฟนะครับ โอเคไม่ไหวครับแม็กกี้ อืม ถ้า ผมเปลี่ยนมาใช้เอเดน โดนพลังจิต โอ้ก็ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน บัวขาวก็ยิ่งแล้ว ปีเตอร์ อะ ปีเตอร์มาครับ Earthquake อู้ ไม่น่าแรงมั้ง โอเคครับ ไม่เข้า เพราะว่าเราชนะทาง Close Combat ไปครับ น่าจะหงายอยู่นะฮะ โอเค ตัวแรก โอเคครับ อืม โอ้ ปีเตอร์ ปีเตอร์ไม่น่าไหวครับ เพราะว่าถ้ามันใช้ท่าบินมา ปีเตอร์ร่วงแน่นอน ผมจำชื่อมันไม่ได้ แต่ผมเรียกมันว่าไอ้เจ้านกเหล็ก บัวขาวแพ้ทาง เอ่อ ใครจะรับไหว โอ้โห แม็กกี้ก็เลือดแดงไปแล้วนะฮะ เยี่ยม เว็บ อ่ะ มาครับเว็บ มารับ damage แทนที ผมว่ามันน่าจะโจมตีมาด้วยท่าบินนะครับ แอล เอส หรือเปล่า โอ้ Fly โอเค เพราะงั้น ไม่มีท่าที่จะโจมตีเลยครับ ขอ ขอสต็อก damage ด้วยก่อนครับ เข้าไหม โอเค สวยครับ ไม่เข้า เอาละ โอ้ Toxic โอ้โห มัน มันเล่นพิษ โอ้ มันฉลาดมากครับ ติด Protect เรียบร้อย แล้วคือพิษแรงมากนะครับ ผมโจมตีได้แค่ครั้งเดียวน่าจะเปลี่ยนตัวนะครับ Mud Water อุ้ยอุ้ยได้อยู่ เว็บ เมื่อกี้มันไฟเราไม่เข้าใช่ไหม ผมขอสต็อกอีกทีนึง เวฟ นายยืนไว้ โอเค พิษ ยังไม่ตายนะ โอ้ <laughs> แต่ว่าตีทันไหม
お前はもう死んでいる。
เอ้ยเอ้ย เวฟ โอ้ อ่า ตัวที่เลเวลสูงเป็นอันดับสองเราล่วงไปซะแล้วนะครับ มาครับเอเดน ไอแฟง คูณสองไปน่าจะล่วง โอ้ไม่ไม่ตาย เอาไม่คูณเหรออ๋อมันเป็นเหล็กด้วยโอเคครับ Quick Attack ครับ ฮะ โอ้โห สกิดเลย Aurora Beam ครับ อืม คือ คือมันมี Protect มันมี Protect มี Toxic โอ้โห super effective ครับ คิ yes โอเค ได้ฟื้นเลือดมานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมให้เอเดนเนี่ยถือ Shell Bell ไว้ เอาละ มันจะส่งโปเกมอนเหล็กมานะครับ อืม เพราะงั้น มันจะส่งแลคอยมา มาครับ ได้เวลาบัวขาวออกลง คอร์ช็อป เอ้า ไม่โดน อุ้ย ติดชาครับ Cross Chop อีกที Thunderbolt บัวขาว บัวขาว ไหวน่า ไหวน่า อุ้ย อุ้ย บัวขาวอีกดอกเดียวล่วงแน่นอนนะครับ ไม่น่ารอด ขอเก็บก่อน เยี่ยม เอาละ โอ้โห มันก็ส่งเหล็กมาต่อนะครับ กัดฟันสู้ บัวขาว ไม่ได้ดิ มันส่งเหล็กพลังจิตมา อ่า ปีเตอร์ครับ คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเอาบัวขาวสู้ต่อไม่ ไม่น่าไหว เพราะว่า มันน่าจะใช้ท่าพลังจิต แต่ผมไม่แน่ใจว่า Brick Break หรือ Close Combat จะ จะเข้าไหมนะครับ เพราะมันเป็นพลังจิตด้วยครึ่งหนึ่ง น่าจะโดนแค่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ไม่โดนคูณสองนั่นไง นั่นไงฮะ ใช้ Psychic มา ไม่เข้านา ไม่นา โอ้ ขอ Close Combat ทีนึง ตาย ตาย yes เอาละครับ นี่มันมันส่งตัวตัวท็อปมาหรือยังเนี่ย โอ้โห แล้วคือปีเตอร์ สู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่สองตัวที่ พอจะยืนได้คือ ดอนกับเอเดนนะครับ อ่ะ ส่งดอนมาก่อนครับ ปีเตอร์ไม่น่าไหวแล้ว อ่ะมาเหลือสองตัว นี่แหละครับ นี่แหละตัวปัญหา อึดสุดๆ Poison Gas ก่อนครับ เอ้าไม่โดนอีก ไปอู้ โอ้ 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 ครึ่งหนึ่ง แล้วคือมัน เอ้า ผิดไม่โดน อ๋อ เอ้า เดี๋ยวนะ ไอหมอนี่มันเป็นแมลงเหรอ เอ้า แมลงพืช หรือเปล่านะผม ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่าไม่ไหวแล้วนะครับ มาครับ โอ้โห ดูเหมือนจะ เหมือนไฟนี้เราจะไม่รอด โอ้ Payback ด้วย ล่วงไหม โอเค Aurora Beam ครับ ครึ่งหนึ่ง ไม่เข้าครับ อ่ะ อย่างน้อยก็ลด Attack ไปก่อน โอ้ Bug Bite อีก แล้ว power เข้าไหม ถ้ามัน Bug Bite ใหม่ทีนึง ผมว่ารับไหว โอ้ Payback เอเดน เอเดน ไม่นะ โอเค ไหว ภาวนาขออย่าให้มัน ขอให้มันตาย ถ้ามันไม่ตาย ผมว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ Hyper Potion โอเค นี่แหละครับ นี่แหละครับ ตัวปัญหามาแล้วครับ บอสมาแล้วครับ เอาละครับ เอเดน เราอาจจะต้อง อาจจะนะฮะ เสียสละเอเดนนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟนี้มันไม่ตาย ตายเถอะ นั่นไงครับ ไม่ตายครับ เอาละครับ ลาก่อน เอเดน เอ้า อ๋อ ผม ผมมีเบอร์ โอ้โห เพิ่มแค่นี้เลยเหรอ เรียบร้อยครับ สโตนเอจ ไม่รอดแล้วครับ โอ้ แล้วประเด็นคือบัวขาวเนี่ย มันติดชาครับ ไฟพันไปครับ ขอก่อน โอ้ บัวขาว โอ้ ไม่ตาย สุดยอด โอ้ บัวขาว นายมันแน่จริงๆ โอ้โห สำหรับ อี พี นี้ไว้อาลัยให้กับเวฟ แล้วก็เอเดนด้วยนะครับ อือหือ อ่ะ โอเคครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบโปเกมอนซีรีส์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ให้กำลังใจกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไปก่อนแล้วครับ